ตอบมาแล้วเรียบร้อยมาอวยพรเทใจให้ถูกกันเถิดคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วมาได้จริงๆโอ้โห เหตุผลใครที่ตามคุณวิโรจน์มานี่อาจจะงงๆนิดหน่อยนะฮะ
นี่เราจะแรกแล้ว อยู่ในเกม
มีเหตุผลนะตามกันลำบากทีเดียวนะครับในที่สุดเขาก็สามารถทำได้นะฮะเดินไปหากลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ที่จะต้องแข่งขันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะต้องเจอเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับถูกต้องนะครับ โอ้ สุดยอดเลย แม่ บังคับตอบนะฮะอันนี้ถือว่าบังคับถ้าจริงๆแล้วเล่นก็ถือว่าเสี่ยงมากทีเดียวนะครับอายุไม่ถึงร้อยปีนะครับลองดูข้อมูลอื่นนะฮะข้อมูลที่หนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งในของรางวัลของรางวัลที่ได้ไปมีอะไรบ้างครับ
สามยี่ห้อ
สามยี่ห้อนะฮะ
ครับผม
ก็คือ
รีวาย
Levi's
ลีแรงเลอร์
Lee Wrangler แต่ว่าถ้าเกิดเป็นข้อมูลเดียวนะทางด้านนี้แต่อันนี้ถือว่ากว้างกว่านะฮะ
ครับผม กว้างครับ
ข้อมูลเดียวนะครับคุณวิโรจน์เคยซื้อ <laughs> คงจะเพียบไปเลยนะฮะข้อมูลเดียวนะครับ ชื่อยี่ห้อมีตัว L เพียบเหมือนกันนะครับ
โอ้สองโอ้เพียบเลย
นะฮะ Wrangler ก็มี L นะครับ มีหูร้อยเข็มขัดห้าหู ก็ทุกตัวก็ห้าหูนะครับ ออกมาเป็นลี คุณวิโรจน์นะครับ เชิญทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วในที่สุดนะครับคะแนนรวมนะครับเป็น สี่สิบเจ็ด นะฮะอาจจะไม่สูงนักนะครับแต่ว่ามีเต็มหนึ่งหมวดเป็นเกียรติประวัตินะครับแฮปปี้จาก ดี แท็ก มอบให้หนึ่งหมื่น อย่างน้อยก็มีจารึกว่าแล้วก็มีหมวดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เข้าไปเป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ก็ไปอยู่ในลำดับนะครับที่สี่นะฮะเพราะฉะนั้นที่ห้าเป็น สี่สิบเอ็ด ร่วมกันอยู่ก็เลยยังไม่มีใครตกรอบนะฮะอ้าวยังได้ลุ้นอีกเนื่องจากว่ามีคะแนนเท่ากันอยู่สองท่านคือคุณคมกฤษนะครับเทพเจ้ากับคุณประเสริฐดราก้อนบอลนะครับสี่สิบเอ็ดยังตื้ออยู่ครับ
ยีนส์ลีเปิดตัวครั้งแรกเมื่อ เก้าสิบสาม ปีที่แล้ว ในรูปแบบชุดกันเปื้อนแบบเสื้อและกางเกงติดกัน เรียกว่า Lee Union All ซึ่งกลายเป็นที่นิยมของกลุ่มคนใช้แรงงานในยุคนั้น เพราะราคาถูกกว่าซื้อแบบแยกชิ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากรูปแบบการตัดเย็บ ยีนส์ลียังขึ้นชื่อในเรื่องเนื้อผ้าที่คงทนอีกด้วย จากคุณสมบัติทั้ง ห้า ข้อ เมื่อเปิดเจอข้อเป็นหนึ่งในของรางวัล จะมีทั้งหมด สาม ยี่ห้อคือ Levi's Lee และ Wrangler อายุไม่ถึง หนึ่งร้อย ปี ก็จะเหลือ สอง ยี่ห้อคือ Lee และ Wrangler และเมื่อเปิดเจอมีหูร้อยเข็มขัด ห้า หู ก็จะเหลือยีนส์ลีเพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้น
ผมว่าได้สักสี่สิบก็โอเค ผมคิดว่านะครับก็ ก็สบายใจฮะทำทำหน้าที่ได้สำเร็จลุล่วงไป ครับ สามวินี่ถ้าเกิดว่าเอาเอายากๆมาตอบนี่ อะไรที่เราไม่เห็นนะฮะเราไม่เคยสัมผัสอยู่ก็คงคงตอบไม่ได้เลย ครับ หลากหลายครับ หลากหลายแล้วก็ก็ดีฮะหลากหลายนี่คือคือจริงๆการจะเป็นเป็นผู้ชำนาญการหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยคุณคุณจะต้องรู้หลากหลาย เป็นเรื่องสำคัญครับ เกมถามตอบใช่ไหมครับ เปิดมาโป๊ะนี่ก็ ยังไม่ตกใจฮะ ก็ต้องคิดก่อน ไอประสบการณ์ของเราในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะช่วงยี่สิบกว่าปีเนี่ยเราไม่ได้ไปสัมผัส ตลาดเมืองไทยจริงจังเลย เนื่องจากว่าผม ไม่ได้เข้าเคาน์เตอร์รีวายเนี่ย ไม่ไม่ได้เข้าเคาน์เตอร์รีวายเลยนะฮะ ยี่สิบแปดปีได้แล้ว เป็นข้อบกพร่องนะฮะ ครับ จิ๊กซอว์ ผมคาดเดาจิ๊กซอว์ผิด ผิดจริงๆฮะ ไม่คิดว่าเขาจะเอาภาพขยาย ใหญ่ขนาดนั้นฮะ ใหญ่ขนาดนั้นค่อนข้างค่อนข้าง ลงทุนสูง คือคือถ้าถ้ามั่นใจตั้งแต่แรกแล้วต่อไปแล้วคงจะถูกต้องแต่ว่าพอพอเราไป play safe ปั๊บเนี่ย ในจุดที่คิดว่าต้องมีเนี่ยฮะมันไม่มีเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเป็นลังเลฮะเป็นลังเล พอตัวที่สามนี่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 ผิดเลยฮะที่สามลังเล เกมสี่ปั๊บ ตอบว่าลีเนี่ยนะฮะ คิดว่าคงถูก คิดว่าคงถูกนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ถึงร้อยปีใช่ไหมฮะ ครอบจักรวาลเลย แต่แต่ถ้าเอาเอายี่ห้ออื่นมาถามเนี่ยนะครับก็คงคงไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่ ถ้าถ้าเปิดเนี่ยนะฮะโดยที่ ส่วนใหญ่แล้วที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราดูนั่งดูนะครับ แต่ละป้ายเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย พูดตรงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลย หกป้ายฮะ ห้าป้ายไม่พอ อ่ารุ่นใหญ่นี่ ต้องยอมรับนะครับว่าว่าเรามีแต่ราคาคุยรุ่นใหญ่จริงๆแล้วมีราคาคุย คุยไปอย่างนั้นแหละครับให้เกมมันสนุก
เอาละจากนี้ไปคุณวิโรจน์ครับส่งต่อครับส่งต่อนะฮะมาครับส่งต่อ เป็นใครครับหันไปมองแล้วใครดีใครดีก่อนจะจับให้เป็นหันมาทางนู้นหน่อยว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ
ครับ เอ่อเขาเขาบอกว่าผมเป็นตุ๊กตาบูบี้
บูบี้
ครับตอนนี้ผมผมจะส่งไปที่ตุ๊กตาบาร์บี้
อยาก อยากจะได้ตุ๊กตาบาร์บี้นะฮะแต่ว่าแล้วแต่จะได้เสี่ยงโชคขึ้นมาครับ มาแล้วมาครับจะบาร์บี้หรือไม่ ออกมาแล้วครับเป็นคุณธนพลอาหารญี่ปุ่น อ่าลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อย ดูชุดแล้ว
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้อาหารญี่ปุ่นคุณธนพลทับจันทร์สำหรับอาหารญี่ปุ่นเขารู้รสด้วยลิ้นเขาดูด้วยตาเขาศึกษาด้วยใจ นักเรียนชั้นม หก ที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวข้องโดยตรงกับอาหารญี่ปุ่นเลย นอกจากการตระเวนกินกินและกินร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยเขาตะลุยชิมมาแล้วแทบทุกร้านไม่เพียงติดใจในรสชาติเขายังหลงไหลศิลปะการปรุงและศึกษาประวัติความเป็นมาของอาหารญี่ปุ่นด้วย สำหรับการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีครั้งนี้เขาได้รับการโหวตเป็นอันดับ สิบแปด
ราวของอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะครับตรงนี้สี่หมวดนะครับคุณธนพลนะครับโผล่ออกมาอยู่ลำดับที่สิบแปด สิบแปดก็ค่อนๆมาทางล่างๆเหมือนกันนะฮะเอานะครับแล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่แท่นของคาราบาว เอ็กซ์ โอ กลิ่นวิสกี้ครับ และพิธีกรครับเบียร์ช้างบริษัทเบียร์ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดมหาชน จากนี้ไปเชิญท่านสำราญกับอาหารญี่ปุ่นสามวิสามวิครับวิครับนะครับนะครับหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งแสน ทำทำให้เขายี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าคะแนนหนึ่ง
มิโซะมิโซะซุมิโซะซุ
ก็เป็นซุปก็เป็นซุปตั้งซุปตั้ง เอาละเอาละครับเอาละครับนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ทุกท่านทุกท่านท่านนี่ก็คือก็คืออะไรครับดูคนดูคนดูคนครับครับคนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ครับรู้ครับ เพ่งเพ่งตั้งเพ่งตั้งนานเพ่งนานเพ่งนานเพ่งนาน
ครับเคยเห็นครับเคยเห็นแต่เคยเห็นแต่
เลยนะเลยนะก็มีนะก็มีคะแนนที่ห้าคะแนนที่ห้านะที่ห้านะพลนะครับพลนะครับนะครับ เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะครับเยอะ
ครับครับ
ผมสวยสวยนะเลยนะเลยนะเลยนะเอาละครับเอาละครับเอาละครับ ครับครับ
ม้วนม้วนครับม้วนครับ
กำลังใจกำลังใจกำลังใจมันจังใจหรือไม่ครับได้หรือไม่ครับหรือไม่ครับ
โอโคโอโคโนมิโอโคโนมิ
ชุดชุดชุดห้าคะแนนห้าคะแนนห้าคะแนนเต็มคะแนน
ครับครับครับ
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่ เอาละ เป็นหนึ่งพลาดเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะแต่ครับแต่ครับแต่ครับ
เอ่อเอ่อสุสุกี้สุกี้
ยาใหญ่ใหญ่อายุอายุอายุไม่ไม่อยู่ไม่อยู่นะครับคะแนนคะแนนโอ้โอ้โห
ไม่แน่ไม่แน่ใจแน่ใจ
ครับ
ปะปะปะ
โอ้โอ้โหโอ้ น้อยไปหน่อยนะไม่หน่อยนะหน่อยนะ
ครับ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 
จะ
เขาเขาโต๊ะเขาโต๊ะ
ต้มต้มต้ม นะนะฮะนะมันก็มันก็เลยมันก็เลยนี่ไม่นี่ไม่อยู่นี่ไม่อยู่แล้วอ่าอ่า
ปลาหัวปลาปลา
อ่าหัวอ่าหัวปลาหัวปลาเป็นซาเป็นซาลมอนซา ซี
ฮะฮะฮะ
อ่าอ่า ซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วนะปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ขายได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โอ้
เบ้เบ้เบ้
สุดท้ายท้ายท้ายอ่าหกอ่าหกอันหกโซเมนเย็นโซเมนเย็นเย็น
ทะเลทะเลทะเล
โซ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 อืมอืมไป
รารา
ใส่อะไรครับอะไรครับ